สวัสดีครับผม มื้อนี้หมู่เทสิพาหมู่แอ๋มออกไปแคมปิ้งไปบ่ไกลหรอกครับอยู่หลังค่ายเฮานี่ละไปกับ Dt หนึ่งร้อย คู่ใจ บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบ
Going and yes, the flow so cold, you would've thought it was snowing. And so I gotta move up, cause this voice needs hearing. So I'ma pack my car, my higher power is steering. Heard a lot about you. All the way
ไปฮอดกำลังก่อไฟดีๆ เหมือนฝนสิตกเลยครับพี่น้องหมู่แอ๋มแล้วก็มักหมูเตรียมหมูไว้ท่าบอกเลยครับว่าบรรยากาศดีขนาด ระหว่างฝนตกกับหมูสุกอันใดสิมาก่อนกันน้อพี่น้อง บางคนสงสัยว่าหมู่เทขี่มอเตอร์ไซค์มาสิเอาเตามาได้จังไหนบ่ต้องสงสัยเลยครับเพราะว่าพวกผมมีทีมงานมานำอีอี
ตัดย่างหมูบ่ได้เนี่ยใหม่มานะจะมันเป็นหา
นี่ครับหนุ่มหนามนคนช่องจอม กับหมูเบียร์เพจคำคมทหารครับ
Make it anywhere.
เล่าบอกว่าเล่าย่างหมูย่ำใดใหม่ย่ำนั่นคนย่านเมียกับแบบนี้แหละครับ นี่เรียบร้อยเป็นตากินบ่ครับ เดี๋ยวเสียให้หมูแอมทดลองก่อนหมูเลย ถ้าหมูแอมว่าแซ่บก็แสดงว่าผ่านพี่น้อง
ฝนตก ย่างกับน้ำมาแล้วนะครับ มันเศร้าแล้ว
เก้าอี้มีกับบ่นั่งหรอก
อืม
เป็นไงพี่ฮักวะ
อือหือน้ำจิ้มสูตรนี่ไหม เก้าท่าอีหลีวะ
น้ำมักน้ำมักพี่
เนาะเออน้ำมัก
น้ำมักครับ
น้ำมัก
นี่แหละครับกว่าสิได้กินกับมืดพอดี ทั้งฝนตกพร้อม อุปกรณ์หลอดไฟก็บ่ได้เอามานำกินแบบสู่ชีวิตอีหลีครับ
เว้ยพี่คือไฟก็เจ้าว่าเลย
บอกใช่ผมมันใจกล้าหรือว่า กูบอกไปถ่ายอยู่ทางดำบนกล้องนะ
ยังไงยอด
ยอด
ข้าวเหนียวกับซอยจุ ก่อนสิกลับเฮาได้สั่งซอยจุกับข้าวเหนียวมาพร้อมอ้ายหนุ่มช่องจอมแล้วว่าเราหิวข้าวว่าซ่านจัดไปครับอย่าให้เสีย โอ้โหค้ำเขา
เป็นหน่อยๆหน่อยๆขึ้นกระจักกระจักจัก
เอาเลยค่ะ
พี่กินคำนี้พี่ชนะหมูเลยเนี่ยนี่
เบาเหิน
เบา
อะเกย
เอาอีก
เบาช่องจอมครับ
มาครับมื้อนี้ กินซอยจูน้ำกันครับ
อือหือ
พลาดไปตำก่อน อันนี้เลย
อันนี้พะโล้แล้วผมว่า
เอ่อเอาพี่คำนั้นพี่ชนะหมูนี่
พะโล้แล้ว
เจียว
ยอมแพ้นี่
ที่หนึ่งเลย
อันนั้นลบลบเด้อเพราะว่ามือมันสิแกงอะนะ รอยซอยจูครับ
โอ้โห
ค
ปาด
ำอืม
ทำตาเหลือกอ่ะ
ครับ อย่าเย็นพี่อย่าหยุด
อย่า
อย่าอย่าอย่า
อย่า
อย่าอย่า
อย่าอย่าหาหลักฐานก่อนเออ
โอ้
อย่าอย่า อย่า
ครับ
คอยแข็งเลย จัดไปมั้ยแอม
มา เบิ้งมือแอมครับคำใหญ่กว่าผมอีก
เออ
เบิ้ง
โอ้ย ซอยจุค่ะ
อืม
เบิ้งคนงามๆกินเป็นยังไง
เธอคอย เธอซอยเขาเราซอยจุ
นี่
อืม
จุห้าสิบบาท
จุห้าสิบบาท ก่อนสิกลับหมู่แอ๋มกับสวนมาถ่าย เอ็ม วี อยากเป็นนางเอก เอ็ม วี แล้วล่าสุด เห็นบรรยากาศดีบ่ได้เลยครับถ่ายกับรถโตใหม่อีกต่างหาก โอ้ย โรแมนติกคักขนาดครับ นกนกเบิ่งไก่เบิ่งปลา ว่าสิเฮ็ดคลิปโรแมนติกได้คลิปหาซ้ำพี่น้อง โอ้ยหนอ
เริ่มมาเริ่มมา
ได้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 มันแห้งกันครับ